ไม่ใช่ แม่ไม่ให้เข้าบ้าน
โอ้ยมาดุมาดันแล้วคนจนปิดประตูล็อกประตูเนาะบ่ให้เข้าโหดแล้ว
โคตรโคตรโคตรอื้อ
นี่ หนาวบอกกินหยัง
อันละจักบาทมื้อนี้หา
จำศีล
ไขมันเบาหวานความดันจ้ะ
เห็นแพงเห็นแพงกว่าห้าบ่ซื้อ
ไม่พี่เลออันนี้บาทนี่คือของมา
35แล้วครับ
เฮ้ยแพงขึ้นไปเต็กหลายโอ้เอ้ย
เมน
เอามันมีวิปครีมเด้อ
น้ำตาลแพงเหรอถึงแพงขึ้นเรื่อยๆ
35 3แพ็คร้อย
เจ้าคือเฮ็ดแพงไปดูหลายนะเท่า
บ่ ขายหอด35 สำหรับสหกรณ์เอา30พอ
ค่ะ
30กันยังบ่ซื้อ
เจ้าจะ
อันละ10 บาทมีไหม
ไม่มี
โอ้ย
แซ่บแซ่บ
เจ้าคือเห็ดแห้งค่ะน้ำมืดแหละ
สหกรณ์
บางนู้นจะเอามาโชว์
เท่าไหร่นี่
เอามาโชว์กล้องเนาะ
คนกล้าอยากกิน10 บาท
เอามาโชว์อันสวยๆนะมาโชว์กล้องสิ
มาคอยเสียวลงสตอรี่นี่โพสต์ให้เจ้า
อ่ะ พักแคงข้างมาสิพักแคงข้างเอ
จะมีมะพร้าวอ่อนไงมันก็เลยแพง
อ 35
มะพร้าวอ่อนบอก
นี่จ้ะมะพร้าวอ่อนหน้ามะพร้าวอ่อนเหรอ
แม่น เอา 30
อันนี้หน้ามะพร้าวอ่อนอันนี้หน้าอะไร
หน้า
หน้า
หน้าพ่อค้า
หน้ายังเจ้าบอกหน้าอะไร
ว่าแล้วเดียวนี่
น่ารักเจ้าก็ว่าแบบนี้แม่
อันนี้หน้าอะไร
น่ารักว้าว
โอ
เจ้าจะเงือกซื่อๆแม่
้ยเขาปิดประตูปะล็อกประตูแล้วก็ยังผีเข้ามาน้องเจ้านี่ค่อยเอาอันนึงอะ
ประตู
เอาไส้
ค่อยย่อได้เลยค่อยอันนึง
หน้ามะพร้าวนะ
โหดโพดเลย
เอาหน้ามะพร้าวนะ
ค่อยย่อแล้วเจ้าจะไปเว้าสหกรณ์ปิดประตูใส่ฮะ
แม่นอย่างอันนี้ หน้าหรือสังอันนี้ฮะ
หน้ามะพร้าวอ่อนชิมก่อนได้ไหม
ได้
เราจับได้บ่
ถ้าไม่อร่อยไม่จ่ายนะ
มันจะคือขี้มูกเนาะ
โอ้ยเว้าจนขอคืนจ้ะ
มะพร้าวอ่อนไง
คืนบอกกินละ
บ่แม่น
โอ้ยใบซาวหลุงเลยนี่จ้าพอดีเลยจ้าเงินเหลือกระเป๋า
คอยดูเอาวิปครีมไม่ใช่บอ
เอาท่าน เท่าไหร่นะท่าน
30พอไม่เอา
30 พอใช่ไหมคะ
อ่าอุดหนุนช่วยอุดหนุนช่วยกัน
เจ้าเอ้ยคันเฮา
หนูท่านนะ
แถมเตี้ยนะ
เป็นสองนะคะ
แถมซ้อน
เป็นเบาหวานนี่การน้ำเดียวเป็นสาเหตุพอลาวเด้
ซ้อนหนูละคะท่านขา
เจ้าแถมสิ
อ
แถมตัวใด
แถมซ้อน
แถมซ้อน
ซื้อ3แถม1
บ่อยากได้ดอกซ้อนเจ้าหา
เอ๊ะอันแกะซีหมูแซนนะ
บ่ได้
ถ้าบ่แซ่บกับซาวซื้อ
เบิ้งสิเอานี่ลงได้แบบนี้
แซ่บอยู่แล้วล่ะ
จิ้มเลย
เจ้าไว้ไหนเจ้า
ผู้ชายทำพี่เนาะ
แม่
สิได้อันของตัวใดที่ให้ซิมค่ะของฟรีตัวใด
แซ่บแล้ว ซ้อน
เอาบ่มี ทำเค้ก
ไม่มีไม่มี ไม่ได้เฮ็ดมือ
เอา ไอ้เค้กโคโคนัทเค้ก
ไหน เรามีตังพอไหม
อันนี้จะโค
ถ้าแต่ว่าจะงามอ่ะ
โอ้ย
เอาจ่ายด้วยกันแล้วค่อยจะให้เพิ่น
อยากซีมโคโคนัทเค้ก
ยืมน้องเดือนก่อนนะ30นะ
หนาวจ้ะ ทอนเท่าไหร่
พูดถ้าพูดผิดใจนะ
เดี๋ยวเอ้ยจะให้เธออีก30
บ่แม่นบ่แม่นเจ้าสองคน35ก็เป็น70
แต่หัวลาวเนี่ยเจ็ดค่ะ
ไม่อันละ 30
แล้วอันละ 30
บ่
เออโอ้ย
ยังสิเอาอยู่เนาะเฮ้ย
ลดให้
อันละ 30
โทษฐานนะ
จ้า
ปิดประตูละ
บอกเออที่จริงอะ 35
35 เพิ่นลดให้ 30
อ่ะ มันคือบ่ท้อเดียวซะแหละ
เอาก็เลือกเอาแหละ
โอ้ก็จะเอาบ่ท้อ
ใส่อันน้อยอันหลายเด้อ
แม่น
เด้อ บ่ผ่านมาตรฐาน ISO
บ่แม่นเลือกเอาอันน้อยให้ข้อยบ่เนี่ย
น่ารักจังเลย
แซวหลายกันจะลงว่าปากกา
เราสับสน
อันนี้น่ะ อันนี้น่ะ หน้ามะพร้าว อันนี้หน้าอะไร
น่ารัก
เออ
เออ ข้อยยังซอยเจ้าทำมาหากิน เจ้าก็ต้องซอยข้อยทำมาหากินไหม
มึงซีมึงไหม
เอาไปแล้ว ไปแล้วจ้า
กินทั่วหลายเรื่องเหรอเจ๊
คำหนึ่ง
อ้ำเจ็ดอ้ำ อร่อยไหม เห็นบ่แซ่บแล้วเอ้ยสิคืน
เบอร์หน้า เบอร์หน้า
อ่ะ แสดงว่าแซ่บ
คืนยาก
นิ่มแม่นบอก นิ่มแม่นบอกขนมปังนะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
เจ้าชัวของแพงมาหลายบาท
แซ่บ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ แต่ว่าแค่อันใบหน้า อันโคโคนัทไม่ผ่าน ต้องเอาวิปปิ้งครีมโปะหน้า
ปกติผมจะเอาวิปโรย
เราจะ
โอ้ กะขายขนมปัง
มันต้องใช้อยู่แล้ว วิปปิ้งครีม
ไปแล้ว ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
วิปครีมนะ
เออ นี่ก็